บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณอาคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี นี่มาหว่านข้าวพ่นข้าวนะครับ เอฟ ซี ยานะ ข้าวเจ้าเนี่ยนะข้าวเจ้ากขสิบห้านะครับผม นี่นะครับผมก็ใช้เครื่องพ่นนะครับ อ่าหลังจากเมื่อวานไถพลิกหน้าดินแล้วนะ เอฟ ซี ก็จะ หว่านข้าวนะครับผม พ่นข้าวนะครับ ซึ่ง นี่ครับดูเม็ดข้าวแล้วก็หว่านแล้วก็ก็ใช้เครื่อง ตีดินปั่นดินนะ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะครับผม หว่านแล้วก็ปั่นนะครับผม ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการหว่านข้าวนะครับผม ส่วนข้าวปลูกนะครับผมข้าวปลูก เฉลี่ยแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ อันนี้ห้าไร่นะครับใช้สองกระสอบปุ๋ยนะครับผม เอฟ ซี ก็ตกไร่ละประมาณเกือบครึ่งกระสอบนะครับผม ครึ่งกระสอบปุ๋ยนะครับ อันนี้เม็ดข้าวจะไม่ได้แช่นะครับผมคือจะพ่นเลยนะครับผมแล้วก็ ปั่นดินตีดินให้กลบเม็ดข้าวเลยนะครับผม คือหลังจากนี้นะครับหลังจากที่พ่นข้าวแล้วนะครับก็ ภาวนาพี่น้องจะให้ฝนตกนะครับผม ให้เม็ดข้าวหอมโป่งก่อนนะครับผม ถ้า หว่านมันนี่มือฝนตกนี่จบเลยนะครับ ทั้งเม็ดข้าวเม็ดหญ้าเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับไม่จบเลยนะครับผม เอฟ ซี คือภาวนาหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี้อย่าเพิ่งตกฝนอย่าเพิ่งตกนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับผม หาอะไรใช้เอ่อกระปุกประมาณ สองกระสอบปุ๋ยนะครับผม เดี๋ยวก็จะปั่นดินพี่น้อง คือถ้า ฝนไม่ตกนี่คือหญ้ามันจะไม่ขึ้นนะ เอฟ ซี ส่วนเม็ดข้าวนี่คือ จะเกิดนะแต่หญ้าไม่เกิดนะครับผม ก็อย่าเพิ่งตกนะฝนเอ้ยอีกสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก่อนค่อยๆตกนะครับผม เพราะว่าถ้าตกก็จบเลยครับผมหญ้าวัชพืชเกิดขึ้นเต็มเลยคราวนี้นะครับ วันนี้วันที่ ดูก่อน หว่านข้าววันที่สี่ พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม หว่านข้าวนาปีนะครับ เฉลี่ยแล้ว เอ่อไร่ละครึ่งกระสอบปุ๋ยนะครับ โดยประมาณนะ เอฟ ซี นี่ครับผม ก็ ไร่นี้มันเจ็ดไร่เนาะเจ็ดไร่นะครับเจ็ดไร่นะครับ นี่ครับชาวนาครับต้อง ถึงช่วงทำนาแล้วต้องเริ่มนะครับผม ถ้าหว่านข้าวผิด เอ่อเวลาผิดระยะ ก็อาจจะมีผลต่อ ผลผลิตนะครับผม เอฟ ซี โอเคครับคลิปนี้ พามาดูการพ่นข้าวครับรอครับรอสวัสดีครับ